สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอเล่คลิปนี้เราก็มาพูดถึงสถิติความปังของทัพนักตบหนุ่มไทยของเรากันอีกแล้วครับ แน่นอนว่าในรายการศึกชิงแชมป์เอเชียนี้หนุ่มไทยของเราก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ ตั้งแต่นัดแรกที่พบกับญี่ปุ่นทีมอันดับ ห้า ของโลกแล้วครับ เขาส่งชุดใหญ่มาหนุ่มไทยก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมทำแต้มไปได้ถึง ยี่สิบสอง แต้มด้วยต่อเซต แล้วมาวันนี้หนุ่มไทยก็สามารถเอาชนะอุซเบกิสถานมาได้ทำให้ได้คะแนนอันดับโลกเพิ่มถึง เจ็ดจุดเก้าเก้า แต้มครับ เกือบ แปด แต้มกันไปเลยทีเดียว แล้วอันดับโลกก็พุ่งแบบก้าวกระโดดขึ้นมา ห้า อันดับเลยครับ ตอนนี้หนุ่มไทยของเราพุ่งมาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ของโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเมื่อกดเข้าไปดูสถิติการได้แต้มหรือว่าเสียแต้มของหนุ่มไทยของเรา ถือว่าการได้แต้ม เจ็ดจุดเก้าเก้า ในนัดที่สามารถเอาชนะอุซเบกิสถานล่าสุดนี้ เป็นคะแนนอันดับโลกที่เพิ่มขึ้นของหนุ่มไทยที่ได้คะแนนเพิ่มมากที่สุดในรอบ สี่ ปีเลยครับ สถิติของ fivb นั้นก็มีตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันสิบเก้า จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นี้ เรายังไม่เคยมีนัดไหนได้คะแนนอันดับโลกบวกถึง เจ็ดจุดเก้าเก้า ได้เหมือนครั้งมาก่อน แต่แอดมินก็ไม่แน่ใจครับว่าในปีก่อนหน้านี้หนุ่มไทยของเราเคยได้คะแนนอันดับโลกมากแบบนี้เลยหรือไม่ หรือว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่เราได้คะแนนอันดับโลกบวกเพิ่มมากที่สุดตั้งแต่เล่นมาเลยหรือแต่จากสถิติของเว็บ fivb ที่มีสถิติของหนุ่มไทยของเราก็คือมีตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ครับ ถือว่าตอนนี้หนุ่มไทยของเราพัฒนาแบบสุดขีดจริงๆ สู้ต่อไปนะครับหนุ่มๆ